จากนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงรุกระยะ สาม เดือน คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชลบุรี โดยนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้มีการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนปฏิบัติการเร่งรัดการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน สาม เดือนจังหวัดชลบุรี ภายใต้มาตรการปราบปรามป้องกันฟื้นฟู ด้านการปราบปรามมีการบูรณาการทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องระดับพื้นที่ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดและผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนและสถานศึกษาเพื่อนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูและนำเข้าข้อมูลผู้เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดในระบบข้อมูลการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดของประเทศหรือบสต.รวมทั้งขับเคลื่อนการจัดระเบียบสังคมด้วยการออกตรวจพื้นที่เสี่ยงตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในกลุ่มเสี่ยงเช่นสถานบันเทิงสถานบริการสถานประกอบการคล้ายสถานบริการร้านคาราโอเกะหอพักโต๊ะสนุกสถานศึกษาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและเป็นการเฝ้าระวังแหล่งมั่วสุม ด้านการป้องกันส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในชุมชนโดยการจัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบลร่วมกับชรบตั้งจุดตรวจจุดสกัดภายในหมู่บ้านชุมชนสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมและการรับรู้การสื่อสารในครอบครัวการเข้าใจวัยรุ่นการทำหน้าที่ครอบครัวและความตระหนักถึงปัญหายาเสพติดเพื่อป้องกันยาเสพติดเข้ามาในครอบครัวหมู่บ้านชุมชนและดำเนินการกวาดบ้านตัวเองโดยการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานเพื่อสร้างความโปร่งใสของหน่วยงานส่งเสริมให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่เพื่อให้มีความรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กนักเรียนได้รู้จักโทษพิษภัยจากยาเสพติดรวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในกลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการโดยตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายของลูกจ้างและนายจ้างตลอดปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบำบัดฟื้นฟูมีการนำผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อช่วยเหลือและป้องกันการกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำพร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือดูแล ให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำแก่ผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดที่มีความประสงค์ขอรับการช่วยเหลือผ่านทางศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดชลบุรีและศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดชลบุรีสาขาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสาขาอื่นๆโดยจัดให้มีการส่งเสริมทักษะการฝึกอาชีพทักษะการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมและจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดเพื่อเป็นการป้องกันการกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกทั้งได้มีการจัดตั้งสถานที่รองรับผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติดมินิธัญรักษ์ณโรงพยาบาลหนองใหญ่เพื่อสามารถรองรับผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด จังหวัดชลบุรีมุ่งเน้นการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดการสูญเสียจากการใช้ยาเสพติดที่อาจเกิดกับตัวบุคคลชุมชนและสังคมโดยยึดความพร้อมของผู้ป่วยเป็นฐานซึ่งคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนและความเข้าใจธรรมชาติผู้เสพยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดผู้เสพคือผู้ป่วยโดยสร้างโอกาสให้ผู้เสพผู้ติดที่ผ่านการบำบัดรักษาแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข ชลบุรีเที่ยวสุขใจปลอดภัยจากยาเสพติด